สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนแล้วคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่อง
สวัสดีครับ
วาไรตี้ Channel นะครับวันนี้ก็จะมาเจอเจอกันอีกครั้งนะครับกับเปิดตัวอย่างละครใหม่อีกแล้วนะครับคราวนี้นะฮะจะไม่ใช่ช่องเจ็ดคราวนี้นะฮะจะเป็นช่องวันนะครับก็กลับมานะครับกับละครเรื่องหนึ่งที่เอ๊น่าจับตามองเหมือนกันนะ พูดถึงละครแนวนี้จะเป็นละครแนวอีสานเลยก็ว่าได้นะครับก็เป็นแนวบู๊ด้วยนะฮะแล้วก็มีอาจจะมีร้องเพลงด้วยก็ได้นะครับกับเรื่องทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะฮะก็ เราก็ได้เห็นพี่ต่ายอรทัยนะครับเล่นบู๊เรื่องแรกนะครับแล้วก็ พี่ไผ่พงศธรด้วยนะฮะ ก็มาเล่นเป็นตำรวจหรืออะไรทุกอย่างนะฮะก็น่าสนใจอยู่นะ บู๊แน่ๆครับเรื่องนี้นะ หลายๆคนน่าจะเห็น พี่ต่ายกับพี่ไผ่เนี่ยเล่นละครด้วยกันมาสักสองเรื่องละเรื่องอะไรนะ มงกุฎดอกหญ้าแล้วก็ เรื่องอะไรนะอีกเรื่องนึงอ่ะ เรื่องอะไรนะดาวจรัสฟ้าเออเรื่องนี้ก็ น่าสนใจนะแต่คราวนี้สองคนนี้ฮะก็กลับมาโคจรกันอีกครั้งนะครับคราวนี้นี่นะเป็นเล่นเล่นเป็นตัวนำเลยก็ได้เป็นคู่พระนางเลยนะ ทั้งความสนุกความฮาแล้วก็แอคชั่นมีแน่ๆครับ พูดถึงละครเรื่องนี้จะเล่นเวลาไหนนะก็ น่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจช่องวันนะครับว่าทำไม ช่องวันเนี่ยชอบทำละครตอนเย็นเนี่ยเป็นละครแนวอีสาน ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่า คือถ้าเป็นไปได้นะฮะผมอยากให้ช่องวันเนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนอิริยาบถใหม่ก็คือ ทำแนวอื่นบ้างที่ไม่ใช่แนวอีสานนะมันจะดูแบบเออมันจะดูหลากหลายมากกว่านี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าผมก็นำละครเรื่องนี้มาให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะหลายๆคนน่าจะเห็นตัวอย่างมาบ้างแล้วนะครับแต่ช่องวาไรตี้ของเราไม่น้อยหน้าฮะเราก็นำมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเหมือนกันนะครับผมโอเคถ้าถ้างั้นเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เป็นผู้ชายแท้ๆสิมาลุ่มผู้หญิงตัวนี้น้อยคือจังข่อยนะบ่เป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลยบ่มากบ่มาก เฮ้ย
ตอนนี้คุณตากำลังป่วยหนัก คุณตาคงอยากให้นาเจยไปรับมรดกมั้งคะ
มรดกผู้หมวดข่อยสิบ่ชวนเจ้าไปเป็นบอดี้การ์ดให้ญาติส่วนนี่เบอร์โทรข่อยเพื่อเจ้าคิดฮอดกะโทรมาเด้อ หน้าด้านอยากได้สมบัติของคนอื่น คอยสิบอกให้เด้อคุณสิตา คนรวยบ่ได้หมายความว่าสิเก่งกว่าคนอื่น หรือฉลาดกว่าคนอื่น เข้าใจบ่
เจ้ยเป็นทายาทอีกคนหนึ่งของตระกูลคำแพงกุลเขาจะต้องพิสูจน์ให้ทุกคนในบริษัทเห็นเขียดอีโมแดดเดียว
หอมบ่จ้า
มันกำลังจะมาแย่งทุกอย่างไปจากสิตาสิตาเกลียดมันเกลียดมันเกลียดมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขี่รถเฉี่ยวแค่นี้นายจะทำอะไรฉันเหรอ
คุณพริม คุณบัวเรียนบอกว่าให้ผมดูแลคุณอย่างดี เพราะตอนนี้คุณไม่ปลอดภัย
ถ้าได้โอกาสอุ้มมันมา เรียกค่าไถ่สักร้อยล้าน
คุณพิมพ์ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังจะทำให้ผมเป็นห่วงนะ ผมไม่อยากเห็นคุณขี้แย ยิ่งขี้เหร่อยู่แล้ว เดี๋ยวจะไม่สวยอีก
นายว่าฉันเหรอ
ขอเสียงสวดๆดังๆนะครับ
โลกนี้มีอย่างงามๆให้กูได้เชยชม โดยเฉพาะน้องไอไอคนสวย
ปาก
กันไว้เด้อ